มีโดดมาแล้ว เอาหล่น เฮ้ย นั่นอะไรอะ นั่นคือความเร็วของมนุษย์จริงหรือ ชิบหายแล้วครับ มนุษย์ผู้มีพลังพิเศษ วิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนเมื่อกี้ ผมตามมาว่ะ เอื้อโดนระเบิดผม มันมีคนหนึ่งวิ่งเร็วมาก เราต้องจัดการไอ้คนที่วิ่งเร็วที่สุดก่อน ยิงแบบคอเคส เขาน่าจะไม่รู้ใช่ไหม ปีนไปแล้ว เข้าหัวนะครับ อ้า ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้มาจากไหนไม่รู้ทุกคนเนี่ย <laughs> มาโดน ชุบโดน มีอีกไหมเนี่ย ฝั่งนู้นยิงกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ข้างนอกไม่ใช่ฝั่งนู้น นี่ไงเราเจ้ามนุษย์ โอ้โห คืออยู่ๆวิ่งมายิงจากไหนผมไม่รู้ว่าเสียง เอ เค มันดังไงทุกคน เลยเนี่ยเนี่ยฝั่งนู้นเห็นไหมดูดิยิงกันเต็มเลยข้างนอกดูมันเอ้ย อะไรอะข้างบน โอ้ โอ้โห มันโดดล้มมาแล้วมันอยู่ข้างบน จุดจุดอันตราย มาแล้ว สามก่อนครับ เกือบตาย อืมรอบนี้ไม่ปล่อยให้ชุบ ซ้ำอย่างเดียว ไอ้ข้างบนอยู่ไหน หมดไปไหนเราไม่รู้ทุกคน ใครเหยียบอะไรอะ เฮ้ย ทำไมนกได้ไงอะทุกคน เขาวิ่งแบบฟุบๆเลยอะเหมือนแบบตัววาร์ปเลยอะ เซิร์ฟเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนวิ่ง ชุบเพื่อนเหรอ เหลือเราคนเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งปะทะหกเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งปะทะหก ร้อยเมตร อุ้ย ข้างนอกมันยิงเราจริงด้วย ผมว่าละ แต่จริงมันมีสไนยิงผมอยู่นะเนี่ยทำไมเขายิงผมห้าเนี่ย damage อะไรเนี่ย ปืนอะไรยิงเราไม่รู้ทุกคน damage ห้าครับ ห้าหรือสิบไม่รู้ สิบสิบ ยู เอ็ม พี เหรอ <laughs> รอบอสเกิดก่อน ไม่รู้ไปเอ้ย เฮ้ยปืนสไนยิง อยู่ไหนอะ ไม่เห็นครับ ต้นไม้เหรอ เคาะแบบคอเคสเข้าหัว ถ้าใส่หมวกสองก็เจ็บนะประมาณห้าสิบห้าสิบหกสิบอะ เฮ้ยไม่โผล่มาเลยอะเฮ้ยโอ้โหบอส บอสมา ซุ่มหลังเราขอซื้อของก่อนนะครับพี่ชาย เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กันนะทุกคนมีคนเก็บหรือยังไม่รู้นะครับขอไปดูหน่อย เนี่ยไกลๆยิงกันอยู่นะครับ มีคนเก็บ มีคนนั่งอยู่ใจเลย ไม่โดน เพื่อนเข้ามาแล้วครับ ยิงไม่ตายทำไมมันถึกจังวะ พี เก้าสิบ ยิงยิงโดนตัวไม่เข้าครับใส่เกราะสามแน่เลยผมยิงอะไรก็ไม่รู้เงี้ยเปะเปะเปะฉันมาเพื่อหยุดสงครามแซงครูซ นี่ไง นี่ไงเพื่อนแกอยู่ไหนไอคนที่ยิงฉัน ไม่มาฉันซ้ำ เอามันอ้อมมันนอกวงไปนะเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว นี่ไงคนที่ยิงผม เขาใส่เกราะสามอ้าวข้างหลังยิง เฮ้ยเฮ้ยจุกจุก นี่ไงฉันมาแก้แค้นแล้วเอาปืนฉันมา เอ็ม เค สิบสอง จิบซ่า <laughs> มีคนข้างหลังเฉยเลย อุ๊ยมีเสียงจริงด้วยครับ มาแล้วครับผมมาส่งกระสุนครับพี่กระสุนเจ็ดที่ฝากไว้ มันเหมือนมีสองคนเลยวะ เฮ้ย ไอ้นี่เลยลูกซองเฮ้ย ไม่ได้ สะดุ้งเลยดังโป้งทีสะดุ้งเลยลูกซองแบบปงปงไอ้จังหวะเมื่อกี้ชอบจอสะบัดนะไอ้เวลาแบบยิงเอียงเอียงอะไรอย่างเงี้ยคนนึงไปไหนเนี่ยยังเหลือคนนึงนะครับคือเวลากดหลายๆปุ่มเนี่ยมันจะชอบแบบหยุดเดินอะยิงไม่ออกนี่เราชนไปทีนึงหายไปไหนแล้ว แน่ ซองเหมือนกันเลยอะ วิ test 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 จอไม่สะบัด เฮ้ย กระโดดยิงโดนหัว เฮ้ยมาโดนใช้ลูกซอง ใช่ไหมเนี่ยเหมือนกันเลยครับเนี่ยไอ้ลูกซองเจ็ดนัดเนี่ย เป็นลูกซองเกลียนเอา airdrop ไปทางไหนวะจะบอกว่าเขาเกิดอีกนะ เอาละครับทุกคน มีคนอยู่ครับเดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคลับในการปีนขึ้นไป ดูครับทุกคนกดเล็งยิงเอ้าติด อุ้ยอ๋อ มันรออยู่แล้ววะ ดูดิสองคนเลยเขาแบบเล็งรอแก้แค้นก่อนจ้าไอ้ที่รอหาตอนแรกซ้ายมือไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับ ไม่โดนซ้ายมือยิงแต่โดนข้างหลังยิง เก็บได้ปะเนี่ย ไม่เห็นแล้วอะนู่นอะอยู่นู่นเลยครับอย่างไกลเลย อย่ายิงนะครับขอเก็บของคืนหน่อย โหมันยิงหัวผมด้วยครับหมวกแตก เอ็ม อาร์ เอ็ม เจ็ด เอาเก็บได้อะไรมาเนี่ย เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว ผู้สังหารเราในชาติที่แล้วโดนตัว โอ้ยปืนนี้ทำไมมันดีดขึ้นอ่ะ เหมือนเล็งตรงๆแต่มันเหินนะครับทุกคน แต่ว่าเสื้อคนหลังด้วยเนี่ยข้างล่างไม่มีนะเสียงอะไรไม่รู้ครับอยู่ใกล้ๆมีคนนอนว่ะ เล็งนานไปหน่อย คือกระสุนผมน้อยผมเลยเล็งนานๆนะเน้นๆ เกือบตายครับเน้นๆแต่เกือบตายครับ เอาไปไหนแล้ว เน้นๆอุ้ยไม่โดน กระสุนหมดพอดีนี่แหละคือการเน้นเฮ้ยมีคนย่องใกล้ๆเราทุกคน เนี่ย เอ้ยมันอยู่ใกล้มากมันเอาระเบิดโยน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วฝั่งโอ้โหมันโยนระเบิดอีกฝั่งนี้มันมีคนอ่ะ นี่ไง เอ็ม สอง สี่ เก้า อุ้ยมันยิงแบบคอเคส มันยิงแบบคอเคส เฮ้ย เจอพี่น้องแล้วครับยิงแบบคอเคสโอ้ my god ชุบไปแล้วเหรอ ชุบไปแล้ว โหไปแล้วอ่ะ โหโดนนัดหนึ่งครับงานเข้าแล้วครับอยู่นอกโซนด้วยรู้สึกว่ายิงไม่โดนครับเมื่อกี้ฝั่งเนี้ยมันยิงผมมาแต่ไม่รู้เขาจะสนใจเราหรือเปล่านะครับต้องเอา
I need a weapon.
airdrop ครับเพื่อที่จะได้ เปลี่ยนเกราะเผื่อได้ snipe โอ้โหมันเห็นว่า โอ้แล้ววงมา เฮ้ยเป้าเหินอะไรเนี่ยอุ้ย อ๋อ เป้ามันเหินขึ้นข้างบนโอ้โหไม่รอดอยู่ดีครับ ตีสามปะเนี่ยตีสี่ปะเนี่ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปครับมีโดดมีโดดมาแล้ว เอาหล่น เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นคือความเร็วของมนุษย์จริงหรือชิบหายแล้วครับมนุษย์ผู้มีพลังพิเศษ วิ่งโคตรเร็วเลยทุกคนเมื่อกี้ ผมตามมาว่ะเอื้อโดนระเบิดผม มันมีคนหนึ่งวิ่งเร็วมากเราต้องจัดการไอ้คนที่วิ่งเร็วที่สุดก่อน ยิงแบบคอเคส อยู่ไหน ขอปีนขึ้นไปเช็คหน่อย อ้าว มันจะชุบกันปะวะ มาดิเพื่อนโดนระเบิดเลย ทำไมมันยิงติดอะไรอ่ะ เอาคุณตี้เหรอ เฮ้ยมันจุก เนี่ยมันยิงติดอะไรไม่รู้ทุกคน ว้าวคุณตี้มา เฮ้ยลูกซองขอเข้าวงไปกิน เค เอฟ ซี ก่อนละกันนะครับพี่ ไม่มีคนอยู่ตรงนู้นเฉยเลยวะคนหรือเปล่าอะ มีคนมารอเราแล้วครับ โอ้โหเก็บเสียงยิงไม่โดน โอ้ย ไม่โดนเอ้ามีเคาะด้วยครับ ถ้าโดนเมื่อกี้อย่างเท่อะ เฮ้ยเพื่อนเขาปะเนี่ย ไปแล้วครับ <laughs> เราเห็นนะเพื่อน ผมว่าน่าจะตี้นี้ครับเพราะว่าเมื่อกี้แห้งตายนี่ไง เค เอฟ ซี ถาดใหญ่ airdrop อยู่ฝั่งนู้นด้วยครับเดี๋ยวก่อนวงมาทางนี้ยังไงไอ้ตี้นั้นก็ต้องว่ายน้ำเข้ามานะเอาละครับมือที่สามมาแล้วครับ ขอแจมหน่อย มือ snipe มาละ ไปไหนแล้วอ่ะ เอาหาย ในบ้านหรือเปล่า ปั๊มยาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าต้องมีคนอยู่แน่ๆ ไม่โดนอ้าวฝั่งนู้นเคาะ ใช่ปะเนี่ย หรือว่าเขาตายแล้วเหรอโดนตี้นู้นยิงหรือเปล่า ไปดูก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เราต้องเคลียร์ให้หมด เพราะว่าตรงนี้มันมี airdrop ตกไง ไม่มี เช็คก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดีกว่าเนี่ยเห็นไหมผมว่าโดนตี้ฝั่งนู้นนะยิง เอาเฮ้ยตายไฟ <laughs> แต่ว่ามีคนอยู่ข้างใน เอ้าไม่โดนหัว เป็นไปได้ไงอ่ะ โหอย่างดีดครับอย่างสายครับใส่เก็บเสียง คนละตี้นะแสดงว่า คนละตี้ยิงกันนะครับเพราะว่าเรายิงคนนั้นเสร็จมันมี kill feed อีกคนหนึ่งขึ้นเนี่ยผมต้องไปที่ อ๋อใกล้ๆเลยโอเคแสดงว่าอยู่ในโกดัง สองตี้สุดท้าย สองหนึ่งหนึ่งโกดังน่าจะคนเดียว เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยทุกคน ย่องมา มือสไน เอ้าเดี๋ยวไม่ไม่ใช่คนละตี้ว่ะ ผมน็อกไปสองก็เหลือคนเดียวแล้วครับเอาแล้ว มาแล้วจ้าระเบิดสุดท้ายปิดด้วยเลยได้ไงเจอแล้วคนสุดท้ายครับ มาชุบกันใช่ไหม ระเบิดลูกสุดท้ายไป จบสวยๆไม่โดนเฉย ผมเข้าไปผมจะตายไหมเนี่ย อ้าวเย้กินไก่ จบด้วยภาพสวยๆหามุมถ่ายรูปโอ้โหเล่นมาหลายเกมมากเลยครับกว่าจะได้กินไก่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม